ตอนนี้เราก็กลับมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Unit Link Unit Link ที่เราจะพูดกันในหัวข้อนี้ เป็นหัวข้อที่ถือว่า เราจะทำประโยชน์ให้กับลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่อง โดยการใช้คำสั่งปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติ หรือตัว AR นะครับ Auto Rebalance นะครับ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยเกิดประโยชน์สูงในกรณีที่เรียกว่า กองทุนรวมที่เราตัดสินใจเลือกลงทุนในพอร์ตของเรานั้นนะครับ บังเอิญนะครับ กองทุนเนี้ย ผลตอบแทนก็ดีมาก NAV ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราเคย จัดพอร์ตการลงทุนไว้สมมุติติ้งต่างว่า ปรับไว้ 50% เจ้ากองนี้มันสูงมากจนกระทั่งขยับขึ้นมาเป็น 52% หรือว่า 55% 57% ก็แล้วแต่ แต่ในขณะเดียวกันนั้น อีกกองหนึ่งเนี่ย บังเอิญเนี่ยผลตอบแทนไม่สู้กองนี้ ผลตอบแทนอาจจะลดลงอาจจะเหลืออยู่ที่ 47% หรือเหลืออยู่ที่ 48% ถ้าหากว่า ถึงกำหนด ของช่วงเวลาที่ทางบริษัทของเรา เขาจะดำเนินการให้เราเนี่ยโดยการปรับสัดส่วนการลงทุนอัตโนมัติเนี่ย ไอ้เจ้ากองเนี่ย ที่มันมี ผลตอบแทน หรือว่า ค่าเฉลี่ยมันสูงกว่า เขาก็จะมีการตัด กองทุนตัวนั้นเนี่ยขายไปให้เหลือสัดส่วนเท่ากับ 50% แล้วก็มาเติมเต็มในส่วนของกองที่อาจจะ บกพร่องไปสักนิดหนึ่งหรือพร่องไปไม่ครบ 50% แล้วก็จัดปรับสัดส่วนให้อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ ถามว่าตัวแทนเราอ่ะจะไปทำหน้าที่ให้กับลูกค้าเพื่อสร้างประโยชน์ หรือสร้างแผนการลงทุนให้เกิดความมั่งคั่งได้อย่างไร วันนี้ผมจะมีคำแนะนำครับ โดยการใช้ iMO ของเราเนี่ยนะครับ โดยใช้ iCare เข้าไปสู่ในโปรแกรม iCare นะครับ แล้วก็ดำเนินการครับ ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ ก็ ใช้คำสั่งการปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัตินี่ครับ ก็มาที่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อตัวนี้ก็คือใบคำร้องขอดำเนินการเกี่ยวกับการประกันชีวิต หรือว่าการสับเปลี่ยนกองทุนอัตโนมัติ มีการปรับสัดส่วนหรือถอนเงินลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกหัวข้อนี้ปั๊บนะครับ ทีนี้ครับ พลังตัวแทนของเราก็จะไปดูแล ผลประโยชน์ให้กับลูกค้ากันอย่างทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เมื่อสักครู่นี้เราได้พูดถึงเรื่องของการจัดสรรสัดส่วนเงินลงทุนของเราสำหรับเงินงวดใหม่แล้ว เราก็สามารถ ไปจัดการปรับสัดส่วนการลงทุนอัตโนมัติให้กับลูกค้าของเราได้ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้อง ทุกท่านเลยนะครับว่าถ้าท่านตัดสินใจซื้อประกันควบการลงทุนเลยเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า ท่านจะได้รับความคุ้มครองเนี่ยที่สูงกว่าแบบประกันชีวิตปกตินะ แบบประกันแบบทั่วๆไปเช่นขั้นต่ำ50 เท่าสูงสุด120 เท่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมากถึง200 กว่าเท่าเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ค่อยติดตามนะครับในทีม PANDINTHONG ที่จะมาไลฟ์สดหรือว่าจะมาแบ่งปันประสบการณ์การทำงานเพื่อบอกเล่าให้ทุกท่านรู้ว่าการลงทุนแต่ละกองแต่ละกองนั้นมันมีประโยชน์อะไรยังไงซึ่งอนาคตก็อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วผมก็จะมี YouTube อยู่ในส่วนของYouTube อีกช่องหนึ่งก็ชื่อเดียวกันนะครับก็ไปกดติดตามได้นะครับซึ่งตัวนี้ผมอยากจะฝากกับทุกท่านนะครับว่า เรามาช่วยกันสร้าง ความมั่งคั่งทางการเงินให้กับลูกค้าของเราและก็สร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตโดยแผนประกันที่แบบ ทุนประกันก็สูงด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่เรามีความต้องการลดลงเนี่ยเราก็สามารถปรับลดทุนประกันได้เขาเรียกว่ามีการยืดหยุ่นสูงนะครับซึ่งวันนี้เรามาดูกันว่าการปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติทำอย่างไรครับไปตรงนี้ครับ เรา ไปเลือกตรงนะครับรายการที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ ให้ติ๊กตรงนี้ครับว่าปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นการปรับสัดส่วนอัตโนมัติปั๊บก็จะทำให้เรามาอยู่ในหน้าต่างนี้ครับ อย่างที่ผมเรียนกับทุกท่านนะครับว่าวันนี้นะครับ กองทุนรวมเนี่ย ที่บริษัท AIA ของเรามีอยู่เดิมเนี่ย14 กองเนี่ย เราจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยบลจ.ของเราก็เปิดอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม 2563 นะครับโดยเรามี AUM หรือว่าสินทรัพย์ของเราเนี่ยที่มาบริหารจัดการเนี่ย มากถึง 840,000 กว่าล้านบาท ถือว่าเป็นอันดับ 3 ของประเทศเลยในเรื่องของการ ที่เรามีสินทรัพย์ณ เวลานี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าบลจ.ของเรานั้นก็จะอยู่อย่างยืนยงแล้วก็จะสร้างผลตอบแทนหรือว่าสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในสังคมคนไทยที่เข้ามาลงทุนในประกันชีวิตควบการลงทุนหรือ ยูนิต ลิงค์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สมมุติว่ากองเนี่ยที่ผมเลือกนะครับเลือกที่จะมาปรับสัดส่วนอัตโนมัติเนี่ย ผมเลือก2กองนี้ซึ่งเป็น2กองที่เราให้ลูกค้าเข้าใจว่า2กองนี้มี ระดับความเสี่ยงเท่าไหร่แล้วก็ หนังสือชี้ชวนส่วนสรุปนั้น มีข้อมูลอะไรที่การลงทุนที่เขาเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน แล้วก็มี เขาเรียกว่าผลตอบแทนย้อนหลังที่เราสามารถตรวจสอบได้ย้อนหลังไปดูว่า performance เขาเป็นอย่างไรบ้างค่าธรรมเนียมต่างๆมีอะไรแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างซึ่งในคลิปนี้ผมยังไม่ได้พูดนะครับแต่จะค่อยๆมาคุยให้กับพวกเราฟังในโอกาสข้างหน้าเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดสมมุติเราใช้2กองนี้นะครับ2กองนี้คือกองที่1นี้ 50% กับกองที่2นี้ 50% ก็แปลว่าใน 100% เนี่ยเราจะให้เขาปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติทุกๆ3เดือน ตรงนี้ครับเราสามารถปรับทุกๆ 3 เดือนก็ได้ หรือปรับทุกๆ 6 เดือนก็ได้ เพราะฉะนั้นการปรับทุกๆ 3 เดือนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาคุยต่อนะครับ อยากจะบอกกับทุกท่านว่า มันจะอยู่ในหัวข้อที่4เนี่ยครับก็คือการปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติ หรือว่า Automatic Fund Rebalance นะครับ เพราะฉะนั้น Automatic Fund Rebalancing เนี่ยก็คือมีการปรับสัดส่วนการลงทุนอัตโนมัติ เราใช้แบบฟอร์มตัวนี้ก็คือตัว P47200 P47200 เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำผ่าน iCare บางคนบอกว่า ใช้เป็น paper ก็คือให้กระดาษ แบบฟอร์มให้ลูกค้ากรอกแล้วก็เซ็น ก็อย่าลืมว่าเราใช้ตัว แบบฟอร์ม P47200 นะครับ อันนี้ เราต้องใช้ให้ถูก แบบฟอร์มของแต่ละอย่างที่เราจะต้องการ ทำการปรับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นการปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติ เอาละครับ ถามว่าเมื่อสักครู่ที่บอกว่าไอ้เจ้า 3 เดือนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง สมมุติต่างว่า เราไปปรับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราจะมีการปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติเนี่ย ให้ งวดแรกคือ 21 มีนาคม ปี 2500 XX เนี่ยนะครับหรือปี 2563 ถ้าเกิดเราจับตั้งแต่เดือนมกราคมนะเราทำคำสั่งนี้ไว้ตั้งแต่เดือนมกราคม แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ มีนามันก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ มิถุนาก็ผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครทำช่วงนี้คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้คือวันที่ 4 สิงหาคม ใครที่ <coughs> ทำการกรอกแบบฟอร์มหรือมีการใช้ iCare ทำปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติ ก็ขอแนะนำครับว่า ถ้าเกิด การลงทุนของท่านในกองทุนรวม 2 กองนี้นะครับ สมมุติ 2 กองนี้ที่จริงมีมากกว่านี้ก็ได้นะ มีการ เขาเรียกว่า NAV เนี่ยมันสูงจนกระทั่ง สัดส่วนของเงินลงทุนเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลง เช่นมันไม่ใช่ 50% แล้วมันกลายเป็น สมมุติ มันกลายเป็น 53% นะครับ ในส่วนที่มันเกินเนี่ยที่บริษัทเขาจะคำนวณเนี่ย เขาก็จะจัดการขายส่วนที่เกินนี้ และถ้าส่วนของอีกกองหนึ่งถ้าเกิดมันปรับลดลง เช่นเหลืออยู่ 49% เขาก็จะจัดการเอา ไอ้เงินส่วนที่ ได้กำไรมาเนี่ยนะครับ ที่ว่าขายกองทุนไปแล้วเนี่ยก็มาจัดการซื้อให้ ก็เรียกว่าเติมเต็มเกลี่ยกันแล้วเนี่ย2กองก็จะเท่ากับ 50-50 เพราะนั้นพอเราดู2กองนี้มันก็ง่ายใช่ไหมครับ ง่ายของการแบบเอามาคิดกัน ซึ่งถามว่าประโยชน์มันเป็นยังไง คลิปหน้าๆเราก็จะมีการพูดคุยให้กับทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า Fund Manager เนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะจัดการ ปรับสัดส่วนการลงทุนอัตโนมัติให้พวกเราเนี่ย ที่ถือกองไว้แล้วก็ส่งคำสั่งนี้ไว้ในวันที่ 21 กันยายน สมมติเราเพิ่งจะทำวันนี้นะเพิ่งจะทำวันนี้หรือทำเมื่อวานเนี่ยก็จะถูก ปรับสัดส่วนอัตโนมัติให้ณวันที่ 21 กันยายน เป็นงวดที่ 1 จากนั้นไปก็จะกลายเป็น 21 ธันวาคม มันก็จะวนไปอย่างนี้เป็นลูปเลยนะครับจากธันวามันก็เป็นมีนามิถุนากันยา ธันวาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้นเราก็มาแสดงข้อมูลผู้ถือหน่วยลงทุนครับผู้ถือหน่วยลงทุนก็คือวุฒิการศึกษาเป็นอย่างไรแหล่งที่มาของรายได้มาจากไหนประเทศไทยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็กรอกข้อมูลว่า ปัจจุบันท่านอายุเท่าไรค่าผ่อนบ้านผ่อนรถของท่านหรือค่าใช้จ่ายของท่านมีอัตราส่วนเท่าไหร่สถานะ ทางการเงินของท่านในปัจจุบันเป็นอย่างไรมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เงินฝากหรือว่าพันธบัตรตราสารหนี้หรือว่ากองทุนตราสารทุนเป็นอย่างไรความจำเป็นที่จะใช้เงินลงทุนนี้มากกว่า5ปีหรือว่าน้อยกว่าก็เลือกตอบเอาวัตถุประสงค์หลักในการลงทุนของท่านคืออะไรนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กรอกข้อมูลในเรื่องของ ที่ท่านต้องตอบตามความเป็นจริงของท่านเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวแทนก็จะต้องอธิบายกับท่านเยอะหน่อยว่าการลงทุนในทรัพย์สินเนี่ยมีโอกาสได้รับผลตอบแทนมากก็จริงนะแต่ก็มีโอกาสขาดทุนสูงด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นท่านจะรู้สึกอย่างไร ถ้าท่านตอบว่าเข้าใจและรับความเสี่ยงนี้ได้ก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นอันว่า ทุกอย่างนี้ท่านก็เป็นไปตามกระบวนการนี้ฮะค่อยๆตอบไปทีละนิดทีละนิดทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะครับ อย่างเช่นการลงทุนในอนุพันธ์และหุ้นกู้อนุพันธ์ประสบ ความสำเร็จท่านจะได้รับผลตอบแทนในอัตราที่สูงมากแต่หากการลงทุนล้มเหลวเงิน ของท่านอาจจะสูญเงินลงทุนไปทั้งหมดท่านจะ หรือและอาจต้องลงเงินชดเชยเพิ่มบางส่วนท่านยอมรับได้เพียงใด ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าอ่านแล้ว เราก็บอกว่าอันนี้ก็มีความเสี่ยงถ้าเกิดมีการลงทุนในอนุพันธ์และหุ้นกู้อนุพันธ์อันนี้ลูกค้าส่วนมากจะตอบว่าไม่ได้อันนี้ก็อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจด้วยว่า บางครั้งเนี่ยลูกค้าไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอนุพันธ์ออปชั่นอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องให้ลูกค้ารู้ว่าแบบนี้นะมันก็เหมือนกับมีความเสี่ยงลูกค้ารับได้ไหมถ้าเกิดเขาบอกว่าอ๋อ รับไม่ได้ก็ตอบไปตามที่เขาให้ความคิดเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากความเสี่ยงในการลงทุนแล้วท่านสามารถรับความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนได้หรือไม่เช่นกองทุนเมื่อกี้เนี่ยมีการไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยแน่นอนครับค่าเงินบาทอ่อนจะส่งผลอะไรค่าเงินบาทแข็งจะส่งผลอย่างไรเพราะฉะนั้นอัตราแลกเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้ ก็จะต้องให้ลูกค้าเข้าใจว่าท่านยอมรับได้ไหมอันนี้ส่วนมากก็จะตอบว่าได้เพราะว่าอะไรครับเพราะเราไปลงทุนมีการกระจายลงทุนไปในต่างประเทศแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น portfolio ที่แนะนำก็คือว่าของลูกค้าเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับ เขาก็อาจจะมีความพร้อมที่จะลงทุนในกองทุน2กองนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ <coughs> ถ้าเกิดบังเอิญเนี่ยกองทุนรวมที่มีระดับความเสี่ยงสูงกว่าความเสี่ยงที่ข้าพเจ้ารับได้หมายความว่าบางคนเนี่ยได้คะแนน คะแนนที่ตอบมาตามนี้นะเป็นความเสี่ยงต่ำ แต่อยากใจยังรักอ่ะรักที่จะไปลงทุนในกองทุนรวมที่ได้ผลตอบแทนสูงเพราะ performance เขาเนี่ยดีแล้วเราเห็นผลตอบแทนแล้วเราเกิดความรู้สึกอยากได้อยากจะทดลองดูเพราะเรามีระยะเวลาลงทุน เป็น10 ปีเราคิดว่าการลงทุนนานๆเนี่ยมันมีโอกาสได้รับผลตอบแทนแน่ๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องมาตอบคำตอบพวกนี้ว่าใช่นะครับแล้วการลงทุน ในต่างประเทศเนี่ย การลงทุนนี้มีอัตราความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมีการขาดทุนมันเนี่ย อัตราความเสี่ยงในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะได้รับ คืนเงินเนี่ยต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ถ้าลูกค้ายอมรับได้ก็ตอบว่าใช่นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมแนบหลักฐาน แนบหลักฐานเรียบร้อยนะครับก็เป็นอันว่า เซ็นชื่อนะครับเซ็นชื่อตรงนี้ก็เซ็นชื่อทั้งสองส่วนนะครับส่วนของการปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติแล้วก็แบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ส่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ส่งผ่าน ระบบ iCare ก็เรียกว่าส่งเข้าปั๊บเรียบร้อยบริษัทรับเรื่องนะครับก็จะดำเนินการให้ท่านในวันทำการถัดไป นะครับยังไงครับทุกท่านครับก็ถือว่านี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะครับ ทีมแผ่นดินทองก็ดูแล พี่น้อง ทั้ง หลายส่วนนะครับทั้งกรุงเทพ ต่างจังหวัดนะครับภาคอีสานหรือว่าภาค ตะวันออกตะวันตกภาคกลางนะครับเราก็ไปดูแล ก็อยากจะเรียนกับทุกท่านครับว่า ประกันชีวิตควบการลงทุนนั้นเราเน้นในเรื่องของการทำประกันเพื่อสร้างความคุ้มครองในวงเงินที่สูง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวงเงินที่สูงเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าเบี้ยประกัน 40,000 บาทนั้นสำหรับผู้ชายอายุ 35 ปีนั้นทุนประกันขั้นต่ำนี่ก็คือว่า 50 เท่าหรือเท่ากับ2ล้านบาทก็เอา50คูณ 50คูณ 40,000 ก็เท่ากับ54 20 ก็2ล้านแล้ว แต่เราสามารถสร้างความคุ้มครองให้สูงกว่านี้ก็ได้ นะครับโดยสูงถึง120 เท่าเพราะฉะนั้นการทำประกันแบบนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่มีความต้องการ เขาเรียกว่าอะไรฮะต้องการความคุ้มครองสูงๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งเวลาใดหรือช่วงระยะเวลาที่กำลังรับผิดชอบต่อครอบครัวไม่ว่าจะเป็น บุตรธิดาหรือว่าคู่สมรสหรือว่าดูแล บุพการีของเราหรือลูกหลานที่อยู่ใน ความดูแลของเราถ้าเกิดเราไม่อยู่ แน่นอนครับเราจากไปความสามารถของเราก็สิ้นสุดรายรับที่ควรจะได้รับจาก รายได้ที่ครอบครัวควรจะได้รับจากเรานั้นก็หายไปแต่ถ้าเกิดเรามีประกันชีวิต ด้วยทุนประกันที่มากพอเนี่ย เงินจำนวนทุนประกันชีวิตอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าผู้ชายอายุ35 ปีเนี่ยทำทุนประกันไว้สัก3ล้าน ก็ถูกส่งมอบให้กับแม่ม่ายและเด็กกำพร้าเมื่อแม่ม่ายและเด็กกำพร้าได้รับเงินจำนวนนี้นะครับเมื่อได้รับเงินจำนวนนี้ ก็แปลว่าเขายังสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อได้เช่นยกตัวอย่างว่าเงิน3ล้านเนี่ยมันเป็นเงินที่ปลอด ปลอดเจ้าหนี้นะ เงินที่ปลอดเจ้าหนี้เมื่อครอบครัวได้รับเงินก้อนนี้ขึ้นมา ถ้าถามว่าค่าใช้จ่าย ในครอบครัวเนี่ยเกิดขึ้นมาสักเดือนละ 30,000 ปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ 30,000 30,000 30,000 30,000 อันดับแรกผมอยากให้ทุกท่านคิดอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดคนเราจากไปเนี่ยค่าใช้จ่าย ครั้งสุดท้ายมันต้องมีแน่ๆกี่แสนแล้วครับ บางคนก็บอกว่าประมาณ 150,000 ถึง 200,000 บางคนบอกว่าสัก 300,000 ถ้าสมมติเงิน3 ล้านถูก เจอค่าใช้จ่ายไปแล้วประมาณสัก 300,000 บาทก็เหลืออยู่2 ล้าน 7 2 ล้าน 7นี้เก็บไว้ในใจก่อนนะครับ คิดตามผมนะ2 ล้าน 7นี้เก็บไว้ในใจก่อน เสร็จสรรพเรียบร้อยเรามาลองดูดิว่าชีวิตของครอบครัวนี้ที่ต้องใช้เงินเดือนละ 30,000 30,000 30,000เนี่ย ถ้า10 เดือนก็คือ 300,000 ถ้า12 เดือนก็คือ 360,000 อย่าลืมนะ 360,000 360,000 ต่อปีนะ นี่ผมพูดถึงค่าใช้จ่ายธรรมดาธรรมดานะ 30,000 ปีละ 360,000 10 ปีเท่าไหร่ครับ ปิด10 ปี 3 ล้าน 6แน่นอน ถ้าเกิดเรามีเงินอยู่2 ล้าน 7นะ เงิน2 ล้าน 7ที่ว่านี้ หลังจากที่จัดการงานศพไปเหลือ2 ล้าน 7นี้ เงิน2 ล้าน 7นี้เก็บไว้ อาจจะฝากไว้ธนาคารได้ อาจจะฝากไว้ที่ธนาคารหรือไปลงทุนในอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ขอพูดแค่ concept ตรงนี้ก่อนนะ ผมเชื่อว่าครอบครัวนี้อยู่ได้แบบอย่างน้อยๆก็อีกไม่ต่ำกว่า10 ปี ด้วยหลักประกันที่หัวหน้าครอบครัวทำไว้ทุนประกัน3 ล้าน จากประกันควบการลงทุน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีแหงนะอยู่ดีมีแหง ยังมีเงินจ่ายเบี้ยประกันทุกปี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 สุขภาพแข็งแรงเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไอ้เบี้ยประกัน 40,000 40,000 40,000เนี่ยส่งไปครบ20 ปี ท่านรู้ไหมครับว่า NAV หรือว่า ตัว Account Value นะครับมูลค่ากรมธรรม์เนี่ย เกิดขึ้นเท่าไหร่ นะครับเราจะเห็นได้ว่า เจ้าตัวเบี้ยประกัน ที่เราส่งไปแล้วเนี่ย เราคำนวณผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 5% เนี่ย มันจะมีมูลค่าของNAV เนี่ย หรือมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุน มูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาท แต่ถ้ากรณีที่ worst case คือแบบ ผลตอบแทนอยู่ที่ 2% ก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาทก็แปลว่า เจ้าทุนประกัน ขนาด3 ล้านเนี่ย การลงทุนของเราเนี่ย มีผลตอบแทนเกิดขึ้นมาถ้าเกิดเราเลือกกองทุนดีๆนะครับเราเลือกกองทุนดีๆ และเรามีโอกาสได้รับผลตอบแทนมากกว่า 5% แล้วครับ อาจจะกลายเป็น 6% หรือ 7% หรือ 8% จะเกิดอะไรขึ้นครับ เงินที่เราสะสมไว้ตลอดระยะเวลาการลงทุน โดยทำประกันควบการลงทุนนั้นอาจจะมากถึงเป็น ล้านขึ้นหรือมากกว่านั้นก็ได้ เราไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่ นักวางแผนทางการเงินหรือว่าผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยจะแนะนำกับทุกท่านเนี่ยก็คือ 1 คือการจัดสรรสัดส่วนการลงทุน ซึ่งเราคุยกันตั้งแต่ ช่วงแรกแล้วว่า เราก็สามารถใช้เงินใหม่จัดสรรสัดส่วนการลงทุนนี้ในกองทุนรวมที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบริษัท AIA เนี่ย ได้ก่อตั้งบลจ.ขึ้นมาคือ AAIMT เนี่ย เรา จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเป็นโอกาส ที่ บริษัทมาบริหารจัดการเองมีบลจ.เป็นของตัวเองแล้วมีกองทุนรวมซึ่ง คงจะได้เกิด ภาพที่พวกเราเนี่ยเห็นความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่เราก็คงจะรู้สึกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่ซื้อประกันควบการลงทุนไม่ได้แล้วนะครับไม่ซื้อประกันควบการลงทุนไม่ได้แล้ว และมีเครื่องมือให้กับเราเนี่ยตั้งเยอะแยะนะครับมีการปรับสัดส่วนลงทุนอัตโนมัติ ที่ทุก3เดือนก็มีปรับตั้งแต่21มีนา21มิถุนา21กันยา21ธันวา เลือกได้ มั่นใจ เพราะฉะนั้นวันนี้พลังตัวแทน AIA ของเราทั่วประเทศ พร้อมแล้วครับที่จะนำเสนอ แบบประกันควบการลงทุน หรือว่า ยูนิต ลิงค์ ให้กับพี่น้องคนไทย ทั่วประเทศ ใกล้ตัวแทนที่ไหน ใกล้ใคร และเขามี ใบอนุญาตโชว์ให้เรารู้ว่าเขาเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะ ปรึกษาเขาครับ ติดต่อคุยเขาได้เลยครับผมเชื่อมั่นว่า พลังตัวแทนของ AIA ประเทศไทย พร้อมที่จะดูแลทุกครอบครัวให้มีความมั่งคั่ง ทางการเงินและที่สำคัญมีความมั่นคงทางการเงินอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ครับ ทีม PANDINTHONG ไลฟ์สด ก็ ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ